มีเพื่อนยาก หรือ มีเพื่อนแบบนี้ได้ยาก นัยยะอันเนี้ยน่าสนใจนะ มีเพื่อนยาก เพราะไอ้ว่ามีเพื่อนยากเนี่ยนะ มันได้สองคำนะ หาเพื่อนไม่ได้ก็ไม่ได้เพื่อนนะ <laughs> หรือมีเพื่อนแบบนี้ได้ยาก คือนัยยะของเพื่อนที่อาตมา ที่อาตมาไม่ได้เขียนไปนะ อยากจะเขียนแบบเนี้ย เพื่อน ที่สอนให้เรา ไม่ต้องมีเพื่อน อาตมาอยากจะเขียน อยากจะมีเพื่อนแบบนี้นะ เพื่อน ที่จะพยายามสอนให้เรา ไม่ต้องมีเพื่อน น่าสนใจนะ <laughs> จริงๆนะ คือนัยยะว่าทำยังไงเนาะ เรา เราจะมีเพื่อนแบบเนี้ย เพื่อนที่สามารถสอนให้เราเนี่ย เป็นตัวของตัวเอง เพื่อนที่สามารถสอนเราให้เป็นอิสระจากทุกสรรพสิ่ง เพื่อที่สอนเราให้เปิด เปิดความกว้างของจิตวิญญาณ ได้ไม่มีขอบเขต เพื่อนที่สอนเราให้เป็น เสมือนทุกสิ่งได้ อย่างที่มันเป็น แต่เราไม่ได้เป็นอะไรด้วย อันนี้น่าสนใจตรงนี้แหละ คืออาตมาเอ๊ะถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้นะ เราคงมีความสุขละ <laughs> เราเพื่อนแบบนี้นี่ รู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ก้าวข้ามคำว่าต้องการเพื่อนไปได้ ที่ในย่ายอันหนึ่งที่อาตมาอยากจะ อ่า รู้สึกถึงพวกเราเนี่ย ในจิตวิญญาณ กับจิตสำนึก เราดูดีๆว่า จิตวิญญาณ อาจจะเป็นจิตวิญญาณอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ แต่จิตสำนึกต่างๆนั่นอ่ะ มันเป็นตัวเพื่อนของจิตวิญญาณ และเพื่อนไอ้ จิตสำนึกนี่แหละที่เราเจอกันทุกวันนี่แหละ เขากำลังเป็นเพื่อนชนิดเนี้ย ที่เขาพยายามจะสอน ให้เรารู้สึกถึงเขาว่าเขาคือเพื่อนคนหนึ่งที่พยายามจะสอนให้เราอ่ะอย่าไปพึ่งเขา แต่ให้หัดอยู่กับเขา เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ คือใน ในโลกนี้ สรุปแล้ว เราจะมีอยู่แค่ สองส่วนเท่านั้นเอง ที่เกิดคู่กับโลกแล้วขยายไปหลายๆส่วน ส่วนหนึ่งคือส่วนของสังขารคือการสร้างสรรค์และปรุงแต่งของโลกใบนี้ และอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ ที่เป็น จิตวิญญาณ คือจิตที่ไร้สังขารและไร้การปรุงแต่ง เขาอยู่คู่โลกกันอย่างนี้เองเขาเป็นเพื่อนกันมาตลอดชีวิต แล้วเขากำลัง ที่จะบอกกล่าวนะบอกกล่าว เรียบเรียงเรื่องราว พัฒนา ให้เราเนี่ย ได้รู้สึก ถึงการที่ว่า เขาเป็นส่วนหนึ่ง ที่ กำลัง ให้เราน่ะได้รู้จักว่าอย่าพึ่งพาเขา อย่ารังเกียจเขา อย่ายินดีกับเขา หรือยินร้ายกับเขา เขาจะมีนิสัยของเขาเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่เราจะทำยังไงให้ จิตวิญญาณน่ะ ได้เรียนรู้สภาวะของจิตสำนึกที่เขากำลังปรุงแต่งและสร้างสรรค์ทั้งเรื่องที่ รื่นโรอารมณ์ชมชื่นหรือหรือรื่นเริงในอารมณ์ก็ได้ หรือแม้แต่บางครั้ง ก็จะสร้างสรรค์เรื่องที่เป็นทำให้เรื่องเรารู้สึก ไม่น่าอภิรมย์ไม่น่าชมชื่นไม่น่ารื่นรมเลยแต่นั่นก็คือนิสัยของเพื่อนคนคนนี้ ที่กำลังสร้างสรรค์และปรุงแต่ง ให้เรารู้จักเขา ทำความเข้าใจกับเขา แล้วก็หัดอยู่กับเขา เพื่อความ ที่เขากำลังสอนว่า ให้คุณนะ เป็นอิสระจากฉันนะ อย่าอย่ายึดถือ อย่ายึดถืออย่าถือสาฉันเลย อย่ายึดถืออย่าถือสาไอ้ถึกเลย <laughs> ไอ้ถึกบางครั้ง มันก็จะรู้สึกถึง ดีบ้าง บางครั้งก็จะรู้สึกถึงความไม่ดีบ้างบางครั้งก็เห็นแก่ตัว บางครั้งก็มีความรู้สึก ถึงความรู้สึกที่จะต้อง อ่าดีๆอยู่ในตัวมัน แต่นั่นเนี่ยคือสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขามี สิ่งที่เขาเกิด นั่นคือนิสัยเพื่อน เพื่อนแท้ <laughs> เราได้นิสัยเพื่อนแท้ๆเนี่ย บางคนนะ เราจะรู้สึกว่าเขาเพื่อนของเราเนี่ยนะ จะต้องเป็นในรูปแบบของที่เราปรารถนาทั้งหมดเลย แต่เราไม่เคยรู้สึกว่าเพื่อนบางคนอาจจะไม่เป็นแบบที่เราปรารถนาก็ได้ แต่เขาได้สอนอะไรดีๆให้แก่เรา สอนความจริง บนโลกใบนี้ ให้เราได้ศึกษา ให้เราได้เรียนรู้ ที่จะรู้จักเขาอย่างที่เขาเป็น ถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่ง ที่เราสนิทใจมากเลยนะ ที่เป็นเพื่อนแท้อย่างที่เขาเป็น และเขาก็พยายามสอนว่า อย่าพึ่งเขานะ แต่จงเรียนรู้และศึกษาอย่างที่เขาเป็น แล้วก็เธอจงอยู่อย่างอิสระของเธอเถิด ฉันก็จะอยู่อย่างอิสระของฉันเหมือนกัน แต่เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ฉะนั้นหลายๆคนในในบทละครชีวิตเนี่ย บางครั้งเพื่อนก็เขียนเรื่องราวที่โหดร้าย ให้เราได้พบเจอ บางครั้งก็เขียนเรื่องราวที่หวานชื่น ให้เราฝันถึง แต่นั่นก็คือเรื่องราวและบทเรียนที่เพื่อนทั้งหลายได้เขียนให้เราได้อ่านมัน ได้เรียนรู้มัน ได้เข้าใจมัน แต่เขาจะบอกอยู่เสมอๆว่า อย่าเป็นอย่างเขานะ เพราะเขากำลังสอนว่า จากการมีเพื่อนไปสู่การที่ไม่ต้องการเพื่อน จึงจะพบอิสระของจิตวิญญาณแท้จริง ที่อยู่เหนือ กระบวนการของการมีเพื่อนและไม่มีเพื่อน จะอยู่ได้บนโลกใบนี้ ไม่ว่าเพื่อนจะเขียนบทบทบทความยังไงให้เรา แต่จิตวิญญาณของเราก็จะรับรู้และรับทราบ อย่างที่เพื่อนเป็น แต่ไม่ใช่อย่างที่จิตวิญญาณเราเป็น ถ้าเราได้เพื่อนแบบนี้นะ ชีวิตคงมีความสุขตลอดกาล